สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็เพิ่งโหลด comz มาเล่น ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็เล่นเป็นครั้งแรก ไม่ใช่ครั้งแรกหรอก ผมก็เล่นแล้วลบ เล่นแล้วลบ แล้วมาเล่นใหม่ต่อ ไปกันเลย เยอะมาก จบยัง จบละ อือหือ งั้นก็ไปต่อรอบสองเลยนะครับ เดินช้ามาก ต้องมาคุ้มกันคนไม่มีจะกิน ไปเร็วๆ ต้องมาคุ้มกันคนที่ไม่มีจะกิน อืม เรามาถึงก่อน เอาชวบ อือหือ ดูมันใส่ท่า ต่อกันอีก ผมจะเล่นครั้งละห้า ห้า ห้าด่านนะครับ แบบว่ายังไงเล่นหนึ่งครั้งก็เวลาผมอัดคลิปหนึ่งครั้งก็ เล่นห้า ห้าด่าน ห้ารอบ ไม่ต้องกลัว เรารู้ที่บั๊กอยู่ หนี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  มาติดแล้ว ยิงอย่างเงี้ยแหละครับ เอาโดนไปแล้วหนึ่งที ยิง ยิงไปเรื่อยๆ เฮ้ยช็อต เฮ้ยตายแล้ว ยิงอีก ชวบ ได้ลูกซอง ไปต่อรอบที่ห้า ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ผมก็ลืมอะ น่าจะใช่เรา อันนี้รอบที่สี่ มันก็จะเป็นวันที่สี่
นี่ไงบูมแมลง
สตูม ตูม ฉันจะมาฆ่า แก อืม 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 โอ้ไม่ ตายซะเถอะ อืม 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 ยิงขี้แตกตาย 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 อืม รู้ซะด้วยว่าข้าคือใคร คนไง ไม่เคยเห็นหรือไงคนน่ะ ไม่เคย ไม่เคยเห็นก็เอาทู่มา ไม่ใช่เอาระเบิดมา ตูม เอ้ย เหลืออีกหนึ่งกล่อง อืม ยิง ชวบ ผมก็จบคลิปเท่านี้ครับ บ๊ายบาย